สวัสดีค่ะ อาหารเจมังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์ kanyaphat วันนี้นำเสนอเมนู แกงคั่วเพกาขาเห็ดเจนะคะ นี่คือเพกานะคะ เพกานี้จะมีอีกชื่อหนึ่งว่าลิ้นฟ้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ ฝักของเขาจะใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ แต่นี้จะเป็นฝักแก่นะคะ ที่เราจะใช้เราจะใช้ฝักอ่อนนะคะเราก็จะนำไปต้มก่อนนะคะ เอาฝักอย่างนี้ค่ะ หั่นนะคะ แล้วก็นำไปต้ม ต้มให้นิ่มนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อลดความขมด้วยค่ะ แล้ววัตถุดิบและเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ ก็จะมีขาเห็ดเจ หัวกะทินะคะ ใบโหระพา ใบมะกรูดฉีก พริกแกง สำเร็จรูปเจนะคะ น้ำตาลเล็กน้อย ผงเห็ดหอมซอสและซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นทำนะคะ ด้วยการใส่หัวกะทิลงไปในหม้อก่อนค่ะ ใส่น้ำพริกสำเร็จรูปนะคะ ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ทำให้น้ำพริกนะคะละลายเข้ากับหัวกะทิค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำพริกแกงเข้ากันกับกะทิแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่เพกาลงไปเลยนะคะ อันนี้เราต้มให้สุกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่สุกยากค่ะ จากนั้นใส่ขาเห็ดเจลงไปค่ะ ปิดฝานะคะ รอให้น้ำกะทิเดือดก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำกะทิเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไปสองช้อนค่ะ ซอสนะคะสองช้อน น้ำตาลทรายครึ่งช้อนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะต่อด้วยใบโหระพานะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วเพกาขาเห็ดเจ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่ชามค่ะ ฝักเพกาหรือว่าลิ้นฟ้านี้นะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ แล้วก็มีคุณสมบัติทางยาหลายอย่างเลยนะคะ เรานำมาแกง คั่วแบบนี้อร่อยเลยนะคะ แกงคั่วเพกาขาเห็ดเจนะคะ คุณสามารถทำเองได้ง่ายที่บ้านไม่ยุ่งยากและก็อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ